เว่ยเจ๋อถ้าประธานเจียงติดธุระก็ยกเลิกการประชุมเถอะนะ คืนนี้ฉันมีนัดพอดี
ผมยังไงก็ได้อยู่แล้ว พวกคุณจัดการกันเองเลย
โอเค bye bye
บ๊ายบาย ฮัลโหลแม่ แม่ไม่ได้โทรมาหาผมตั้งนานแล้วนะครับ
เว่ยเจ๋อแม่กำลังจะแต่งงาน
อะไรนะ แม่จะแต่งงานเหรอ กับใครอ่ะ
ต้าเว่ย
แม่แต่งงานมากี่ครั้งแล้ว แล้วครั้งนี้แต่งกับใครอีก
ต้าเว่ย
แม่รอก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปหา
ขอโทษนะคะ เออฉันคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่างานสำคัญกว่าการประชุมคืนนี้เราจัดกันตามเดิมเถอะค่ะ
นึกจะนัดประชุมก็นัด นึกจะยกเลิกก็ยกเลิกเหรอโทษทีนะ พอดีว่าคืนนี้ผมติดธุระแล้ว เออนี่ คุณว่าคืนนี้คุณว่างใช่ไหม
ค่ะ
มาขับรถให้ผมหน่อยสิ
ฉันเหรอ
เร็วเข้า
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี วันนี้แสนจะยอดเยี่ยมครับ เรากำลังจะได้เป็นสักขีพยานช่วงเวลาสำคัญ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเจ้าบ่าวสุดคูลและหล่อที่สุดในโลก และเป็นพ่อที่น่ารักของผมเองครับ คุณหลินต้าเวย
เป็นไงบ้าง
พ่อ พ่อหล่อมากเลย
<laughs> ขอบใจนะลูกพ่อ
อ๋อ ต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าสาวที่งดงามที่สุดในโลก คุณเว่ยพิงถิง
พิงถิง การได้พบคุณเป็นความสุขที่สุดในชีวิตของผม ทุกวินาทีที่ได้อยู่กับคุณ ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก ผมขอสัญญา หลังจากเราแต่งงานกัน ผมจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก
ต้าเว่ย คุณทำให้ฉันคาดไม่ถึง ทำให้ฉันประหลาดใจเหลือเกิน ฉันเคยคิดว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่แต่งงานอีกแล้ว แต่ว่าหลังจากได้พบคุณ ฉันก็เปลี่ยนใจ <laughs>
คุณตัดสินใจถูกแล้ว
เริ่มพิธีได้เลยครับ
แม่คุณอยู่ที่นี่เหรอคะ
นี่สตูดิโอของแม่ผม
สตูดิโอเหรอ
เขาเป็นจิตรกรเนี่ย
คุณเว่ยพิงถิง คุณยินดีรับคุณหลินต้าเว่ยเป็นสามีของคุณหรือไม่
ผมขอคัดค้าน
เออเออคุณครับจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยหลีกไป
อาเจ๋อลูกมาทันเวลาพอดีเลยแม่รู้อยู่แล้วลูกไม่มีทางพลาดงานแต่งของแม่หรอก <laughs> แม่จะแนะนำให้รู้จักนะต้าเวยนี่ลูกชายของฉันเองอาเจ๋อ
อาเจ๋อ
อืม
ว่าไงลูกรักของพ่อ
เฮ้ยอย่ามาแตะต้องตัวผม เล่นสนุกพอหรือยังจะแต่งอีกแล้วสนุกไหมยังเล่นไม่เบื่อเหรอ
โถ่เอ้ยอาเจ๋อลูกว่าแม่แบบนี้ได้ยังไง <laughs> ครั้งนี้แม่กับลุงต้าเวย <laughs> รักกันจากใจจริงนะ
แม่พูดแบบนั้นมาหกครั้งแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่สนเลยว่าคุณจะมาจากอเมริกาหรือว่าอเมริเก มาจากที่ไหนก็กลับไปที่นั่นเลยปะไม่งั้นผมจะฟ้องร้องข้อหาลักพาตัวผู้หญิงคอยดู
เลิกก่อกวนได้มะ
นายเป็นใคร
นี่ลูกชายของฉันแล้วก็เป็นน้องชายของเธอในอนาคต
พอดีเลยมาทางไหนกลับไปทางนั้นกับพ่อนายเลยไปรีบไปซะ
ไม่ไม่ขอโทษทีเออขอโทษนะต้าเวยลูกชายฉันไม่รู้ความนะปกติไม่ใช่คนแบบนี้ที่จริงเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไม่เป็นไรลูกชายคุณก็แค่ยังไม่รู้จักผมดีพอเออเคน พ่อว่าลูกควรไปคุยกับพี่ชายของลูกนะ
พี่ชาย เชิญทางนี้
ใครเป็นพี่นายไม่ทราบฉันไม่รู้จักนายเว้ย
มากับฉันสิ